พี่น้องไทยพุทธและมุสลิม ในตำบลคัวโนรี อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ได้ใช้กีฬาพัฒนาคน และสร้างชุมชนให้เข้มแข็งมานานกว่า 15 ปี
ช่วงนี้เป็น ช่วงที่นักเรียนก็หยุด ชาวบ้านก็ไม่ ว่างจากทำงานอะไรเก็บข้าวเสร็จก็ไปลง แข่งกีฬาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เพื่อว่า สร้างความสัมพันธ์สามัคคีในหมู่บ้านอะไรเงี้ยในหมู่บ้านตำบลอะไรเงี้ย ก็ไทยพุทธมุสลิมก็อยู่รวมกันอย่างเงี้ย ก็ไม่มีการแตกแยกอะไร สร้างความสามัคคีกีฬานี่แหละสร้างความสัมพันธ์อ่ะ <laughs> สร้างความสัมพันธ์อย่างเงี้ยแหละ
ไม่ว่าผลการแข่งขันจะแพ้หรือชนะ แต่มิตรภาพคือสิ่งที่งอกงามขึ้น และพัฒนาไปสู่ความสามัคคีในชุมชนแห่งนี้ตลอดไป
กอรมนเสริมสร้างสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้